สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมงวดประจำวันที่ 12งวดประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ 22 กันก่อนวันที่ 12 กันก่อนเนาะพี่น้องจ๋าเอา แอดก็พูดวันที่ผิดแล้วพี่น้องเอ้ยมาดูกันนะคะ วันที่ 12 แอดให้รูดที่ 3 กับ 7 ฟันที่ 3 นะคะ มาดูกันนะคะว่าผลที่ออกมีอะไรบ้างเนาะ หน่วยเฉพาะกิจนะคะ 926 นะคะ ตารางเรา 6 มานะคะ 2 มานะคะ ส่วน 26 แอดมี 62 เนาะเข้าที่ตัวกลับนะคะ ส่วนล่าง 83 83 มาตารางนะคะ พี่น้องจ๋าแอดก็ไม่ได้จับออกมาเนาะจับ 84 มานะคะ อันนี้เข้าตารางนะคะ พี่น้องจ๋า83 มาตารางนะคะ แล้วก็พิเศษนะคะ 604 เด่นที่ 4 ตาราง 4 มานะคะ 04 แอดก็ไม่มีเนาะรอบนี้ไม่มี 0 นะคะ ล่าง 05 อันนี้ก็หลุดไปนะคะส่วนปกตินะคะ 672 พี่น้อง 672 เรียงกันเลยนะคะ 672 เข้า 3 ตัวนะคะ672 ตารางแตก 3 ตัวนะคะ รูดที่ 7 มานะคะ 72 เข้าตรงๆ เน้นๆ นะคะพี่น้องจ๋า นี่เข้า 3 ตัวด้วยเนาะส่วนล่าง 34 34 ตารางเราก็มาเนาะแต่ว่า แอดมีตัวกลับนะคะ เข้า 43 เนาะปกติเข้าบนเข้าล่างเลยนะคะ พี่น้องจ๋าฟันที่ 3 ก็มาเนาะ ตัวรูดนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดฮาเฮกันนะคะเฮฮากันนะคะ พี่น้องจ๋าได้กันเนาะ ก็คงได้กันเนาะพี่น้องจ๋าผู้ใดโชคดีก็คอมเมนต์พูดคุยบอกแอดด้วยเด้อจะได้มีกำลังใจยินดีด้วยนะคะ ส่วนตัวเจาะเข้าไป 3 คู่แล้วเนาะมาดู VIP นะคะ VIP 998 เอา98 ก็เข้าตอนแรกแอดมองไม่เห็นเด้อพี่น้องจ๋านี่ นึกว่ามาแค่ 3 คู่ 98 เข้าตรงๆนะคะ ส่วนล่าง 56 นะคะ 56 เสียดายเนาะไม่ได้เอาแอดไปเอา 58 กับ 54 นะคะ ตัวที่ชอบมาใส่ด้วยเนาะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะก็หลุดไปนะคะ ตัวเจาะเข้าไป 4 คู่นะคะ ตารางแตก 3 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋าแตกน้อยปกติด้วยเนาะ672 คือ แถวบนนี้นะคะ พี่น้องจ๋า 83เราเข้าตารางเนาะอันนี้เข้าตารางนะคะส่วนตัวเจาะแอดก็มา วันนี้สุดยอดมากเลยปังมากเลยดีใจด้วยนะคะพี่น้องจ๋าถ้าทำออกมาคำนวณออกมาแล้วได้อย่างนี้ทุกๆวันคงดีเนาะ อยากให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านได้เนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดเนาะบางวันแอดก็เข้าแค่คู่เดียวนะคะ ตามต่อนะคะพี่น้องจ๋าตามต่อกันของวันที่13นะคะ เดี๋ยวแอดเขียนวันที่ก่อน ใจเย็นๆเด้อพี่น้องจ๋า ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆด้วยนะคะช่องน้อยๆช่องใหม่นะคะ วันที่13กุมภาพันธ์2565นะคะ สำหรับฮานอย สูตร มัดรวมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องใหญ่ด้วยนะคะช่องใหญ่ก็คือสาวหวึงพารวยนะคะพี่น้องจ๋า ฝากเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองช่องด้วยนะคะ อันนี้รูดเนาะ ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะนำไปพิจารณาดูก่อนก็ได้นะคะ สำหรับตารางนะคะพี่น้องจ๋ามาดูตารางกันเนาะตารางวันนี้ก็จะมี7 2 5 4 8 9นะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ สายวิ่งสายรูด รูดที่7กับ2ฟันที่7นะคะ ขอให้เข้าหน่วยปกติเหมือนเดิมเนาะ อันนี้รวมทั้ง4หน่วยนะคะพี่น้องจ๋าตั้งแต่เฉพาะกิจถึง VIP นะคะ มาดูตัวที่แอดจับคู่นะคะ ก็จะมี5 7 8 9 25 นะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะสามารถดูในตารางกำลังวันได้นะคะ3ตัวก็เช่นกันนะคะพี่น้องจ๋า แอดจะดึงในนี้มาด้วยนะคะแล้วก็เป็นคำนวณอีกสูตรหนึ่งนะคะแล้วก็มารวมกันเนาะ16 นะคะ 79 อย่าลืมนะคะ9กับ6ตัวเดียวกันเนาะถ้าชอบแล้วก็กลับหัวด้วยนะคะ42 นะคะ มาดูชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี09 78 85 แล้วก็ 22ถ้าใครจะเบิ้ล77ด้วยก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า77แอดก็ชอบเนาะ จะเขียนให้ก็จะหลายตัวเกินไปนะคะเอาแค่นี้แล้วกันเนาะ มาดูตัวที่เน้นนะคะตัวที่แอดชอบนะคะสำหรับของวันที่13นะคะ ตัวที่แอดชอบก็คือ57 25 16นะคะ79 42ชุดกันนะคะ22นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะถ้าไม่ชอบตัวเดียวกันกับแอดก็สามารถเลือกดูตัวอื่นไปพิจารณาดูนะคะ ก่อนออกไปแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆด้วยเด้อพี่น้องจ๋า คลิปนี้นะคะแอดก็ขอ แนวทางในวันนี้แอดก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ